ในที่สุดวันที่ทุกคนรอคอยก็จะมาถึงสักทีวันพรุ่งนี้แล้วสินะที่จะ re-season <laughs> แล้วฉันนั้นต้องขึ้นเป็น rank อันดับหนึ่งของโลกอย่างแน่นอน
มึงบ้าเปล่าเนี่ย
เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยอยู่กับผมเองครับซีซ่าครับคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่ในโหมดผ่อนคลายมหาศึกการต่อสู้ดอกไม้ไฟนะครับแต่บอกเลยจะไม่ได้มาเล่นแบบธรรมดาแล้วนะครับนะวันนี้เราจะมาทำ challenge กันครับคุณผู้ชมฮะ challenge นี้เล่นโหมดระเบิดแต่ไม่ปาระเบิดครับผม งงไหม ผมก็งงเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวลองไปดูในเกมกันดีกว่านะครับนะโอเคไปเริ่มกันเลยครับทอมคาวบอยนะ อะไรครับอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับคุณผู้ชมผมจะ up skill มาเลยหน้าที่ของเราคือใช้ skill ก็ตีได้อย่างเดียวนะครับแล้วก็ห้ามดื่มน้ำยาพร้อมกับ เดี๋ยวทำไมผมตีไม่ได้ไม่ทันแล้วโอ้โหไม่ทันเมื่อกี้นะครับนะตอน skill โดนโอเคผมจะใช้หมากฝรั่งไว้นะครับเพราะว่าเราหยิบระเบิดไม่ได้คุณผู้ชมเขาจุดระเบิดก็แบบว่าห้ามหยิบออกนะครับนะเมื่อกี้ผมไม่ได้ปาระเบิดนะเขาปาใส่ผมเองไม่รู้ไม่ชี้ไม่รู้ไม่ชี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่รู้ไม่ชี้เจอควิดเจอกระทิงควิดสักหน่อยควิดสักหน่อยหนู กระทิงลากไปไหนแล้วล่ะนั่นมานี่มานี่ทำไม challenge นี้มันเดือดจังเลยมันไม่ร่วงอ่ะคุณผู้ชมนะไอ้นี้มันถึกอ่ะ มันถึกมันถึก มานี่สิแกจะหนีไปไหน เอายังไงเลี่ยงไหมไปเหลือหรือไปเหลือหรือโอเค5 4 3 2เรียบร้อยระเบิดตูมคุณผู้ชมผมล้มชัวร์ป้าบนั่นไงผมว่าแล้วเอาฝั่งนั้นก็ล้มว่ะ <laughs> ล้มกันหมดเลยเหลือหนูตัวเดียวโอ้โหลุกแล้วลุกแล้วโอ้โหได้มาแล้วอีกหนึ่งได้มาแล้วอีกหนึ่งโอ้โห เอ้ยหนีก่อนหนีก่อนครับ หนีก่อนครับหนีก่อนครับอะไรอะไรอะไร โอเค มากระทิงไปควิดมาลูก มาฝรั่งอยู่นี้ด้วย สองตู้เลยคุณผู้ชมฮะใช้มาฝรั่งไปโอ้โหกรงนกผม กรงนกผม <laughs> ต้องกันเอาไว้คือเราหยิบระเบิดไม่ได้ บินไปอีกหนึ่งครับคุณผู้ชม ไปควิดมันแหมต้องเล่นกระทิงซะแล้วนะฮะนะตัวอื่นไม่น่าจะได้กินนะถ้าทำ challenge เนี่ยโอเคเอามาฝรั่งเขาจุดลูกใหญ่ทำไมแกจุดลูกเล็กๆนะกระบี่เอาแล้ววิ่งไปโดนระเบิดเพื่อน <laughs> อย่างวะเดี๋ยวอย่าง จะมากินแอปเปิลต่อหน้าต่อตาไม่ได้หรอกครับโอเคจะปลุกเก้าอี้ไปครับผมมากดมาฝรั่งมาด้วย กระทิงไปควิดมันโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมโดนอีกแล้ว สวยควิดกลางอากาศน่ารักมากลูกเอาดิ เฮ้ยคุณผู้ชมช่วยมันช่วยกระบี่กระบี่ไปไหนแล้วล่ะ หายไปไหนเจอแล้วผมเจอแล้วทำไมชอบวิ่งมาแต่ตรงนี้น่ะเป็นไรฮะคือแบบ <laughs> จะมุดไปไหนด่านมันก็มีอยู่แค่นี้ไอ้บ้า เฮ้ยตัวนี้ใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่ดิตัวนี้ มาเกือบจำผิดแล้วไม่ล่ะเมื่อกี้นะครับ โอ้ยโอ้ย
Nope.
ซีซาร์มันไม่ยอมคุณผู้ชมฮะ มันไม่ยอมตาย มา กลางอากาศกลางอากาศก็กลางอากาศเอาแส้ฟาดฟาดเขาให้ อุ้ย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 มาที่มันทรมานหัวใจเหลือเกินนะ หยิบระเบิดไปได้เนี่ยคุณผู้ชมสองตัวนี้เนี่ยตายยากคือได้แล้วว่ะเอาตัวนี้ก่อนนะฮะตัวนี้เก็บง่ายนะ โอเคไอ้เมื่อกี้มันจุกเก่ง ต้องเอาไว้ที่หลังเอาไว้ที่หลัง นั่นแหละโดนระเบิดตัวเองยังไงยังไงกิ้งไปกิ้งไปนั่นแหละดีดีเพื่อนแกตายแน่รอบนี้มาเด <laughs> มาฮึบ ฮึบอึบอึบเรียงไปดิกลางอากาศโอเคเรียบร้อยครับผมมาเก้าอี้จรวดอยู่ไหน หาก่อนหาก่อนอึบเจอแล้วโอเคคุณผู้ชมฮะเก็บ4ไปเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราลองไปต่ออีกสักตาก็แล้วกันนะครับนะไปมาครับผมคุณผู้ชมครับรอบนี้ผมเล่นแมวกรีดนะครับไม่แน่ใจว่าจะได้กรีดหรือเปล่านะกรีดก่อนเลยกรีดก่อนได้เปรียบกรีดก่อนได้เปรียบอะไรเอาระเบิดแกไปด้วยเอาระเบิดแกไปด้วย <laughs> ผมไม่ผิดนะเมื่อกี้เขาจุดระเบิดใส่ผมเองผมไม่ผิด ผมไม่ได้จุดระเบิดนะครับ ยังไงยังไงเมื่อกี้ยึกยึกยักยักเอาดินั่นแหละยึกยึกยักยัก แกต้องโดนแล้วเดี๋ยว เฮ้ยยิงโดนผมเฉยเลยอ่ะมันยิง RPG ใส่เมื่อกี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอายังไงยังไง เอ้ยเดี๋ยว challenge เกือบล้มเหลวคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้ผมกดปาระเบิดแต่ดีนะว่ามันไม่โดนหนูไงมันลูกน้อยคือเขาปามาพอดีเมื่อกี้ครับ เอามาได้อยู่คุณผู้ชม เฮ้ยมาช่วยเอาช่วยดิช่วยดิโอ้โหช่วยแล้วจุดระเบิดช่วยแล้วจุดระเบิดแบบนี้ไม่ปลื้มเลยนะ ยังไง สวยสวยนั่นแหละนั่นแหละโอ้โหกรงนกผมหายไปเกือบครึ่งอะไรกันล่ะเนี่ยเร็วไปไหมโอ้โหเอา ระเบิดตุ้มตามอีกแล้ว เอามาฝรั่งไปมาฝรั่งไปโอเคสวยครับแม่ จุดระเบิดก็ไม่ได้แถมห้ามกินน้ำยาอีก challenge นี่เอาเรื่องอยู่นะโอเคโอ้ยเขาปาใส่ผมนะคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมไม่ได้ปานะคุณผู้ชมเห็นใช่ไหมครับ อ้าวโดนอีกหนึ่งดอกโดนอีกหนึ่งตัวครับผมโอเคเรียบร้อยเอ้าแกไม่ไปช่วยเพื่อนเหรอยังไงแกปาระเบิดแบบนี้ <laughs> แกปาระเบิดแบบนี้โอ้ยผมล้มคุณผู้ชมผมล้มอ๋อไม่ยอมไปช่วยเพื่อนเฉยเลย อะไรกันล่ะเนี่ยงง งงเด้งงงงโอ้โอ้ เรียบร้อยมาครับผมคุณผู้ชมครับไม่น่าจะมีใครหนีรอดไปได้แล้วนะครับนะโอเคคุณผู้ชมครับเก็บ4มาเป็นที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราลองไปต่ออีกสักตาก็แล้วกันนะครับนะไปกันครับเอาละครับคุณผู้ชมอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับฝั่งนั้นโจรสลัด3ตัวไม่รู้จะไหวหรือเปล่าจังหวะนี้ผมบิงมาก่อนเลยบิงก่อนได้เปรียบคุณผู้ชมครับบิงก่อนได้เปรียบโอเคแกเจอถังขยะมหาปลัยรู้จักไหม โอ้ยเดี๋ยว กำลังบิงอุ้ยกำลังบิงเอามาสวยสวยเอาไง ผมไม่ได้จุดนะผมไม่ได้จุดระเบิดคือฝั่งนั้นเขา ทำเองนะครับโอ้โหแล้วแบบว่าเก้าอี้นี่แบบว่าพรางตัวมากคุณผู้ชมฮะ เอายังไงพีชีพเลย เอาไม่โดนเฉยเลย โดนได้โดนด้วยเฮ้ยเอาไงอุ้มเอ้ย ศีรษะ มาจะหนีไปไหนแกจะหนีโอ้โหเดี๋ยวปิงใจเย็นใจเย็นเย็นเฮ้ยโอ้โหผมร่วงไหมไม่ร่วงหรอกคุณผู้ชมยังถึกยังได้อยู่อ่ะคุณผู้ชมโอ้โหปิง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 ใจเย็นใจเย็นปิงใจเย็นปิงใจเย็นโอ้ยโอ้โหบิงมา บิงมาบิงมาบิงมาอย่างเงี้ยโอ้โหเก้าอี้ผมพังเลยอ่ะมันทำลายเก้าอี้เราอ่ะคุณผู้ชมดูดิครับดูดิครับ นั่นแหละนั่นแหละ สวยผมล้มเปล่าวะเอ้ยผมยังไม่ล้มอีกเหรอทำไมผม ล้มแล้วนั่นไงอุตส่าห์ชมตัวเองว่าอุตส่าห์ถึก แกจะหลุดก็ตายอ่ะบอกเลย แกจะหลุดก็ตายโอ้โห บิงไปเฮ้ยแกจุดระเบิดเหรอจุดระเบิดเหรอ จะถึกไปไหนฮะไอ้ทัฟฟี่ เอ๊ะมาแล้วว่ะคุณผู้ชม มัน